ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์จิตวิทยาของการค้นหาตัวเองวันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจแนวคิดที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการค้นหาความหมายและตัวตนของเราซึ่งเป็นหนึ่งในคำถามที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติ เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งเรารู้สึกเหมือนชีวิตเราขาดความหมายหรือรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่ไม่ตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของเรา แอนนาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานมีเพื่อนฝูงที่ดีและครอบครัวที่รักเธอแต่ภายในใจเธอกลับรู้สึกว่างเปล่าอยู่เสมอวันหนึ่งเธอตัดสินใจออกเดินทางไปที่ชนบทของสเปนเพื่อค้นหาความหมายของชีวิตที่แท้จริง ที่นั่นแอนนาได้พบกับนักจิตวิทยาที่ชื่อว่าด็อกเตอร์หลุยเขาพาเธอไปนั่งที่สวนหลังบ้านที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์และเริ่มต้นการสนทนาด้วยคำถามที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังคุณรักอะไรในชีวิต แอนนาเคยชอบวาดรูปมากในวัยเด็กแต่เมื่อโตขึ้นเธอทิ้งความฝันนี้ไปเพื่อมุ่งมั่นทำตามค่านิยมของสังคมและความคาดหวังของคนรอบข้าง ด็อกเตอร์หลุยแนะนำให้เธอพิจารณาว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเต็มอิ่มและมีความหมายคือสิ่งที่เราควรกลับไปค้นหาอีกครั้งแอนนาเริ่มกลับมาวาดรูปอีกครั้งและในที่สุดเธอก็ตัดสินใจจัดแสดงผลงานศิลปะของเธอที่งานท้องถิ่นความรู้สึกที่เธอได้รับคือการค้นพบตัวตนและความหมายที่แท้จริงในชีวิตของเธอ หากคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณขาดความหมายลองสำรวจสิ่งที่คุณเคยหลงไหลและละเลยไปการค้นหาความหมายอาจไม่ต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในทันทีแต่อาจเริ่มจากการให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามพอดแคสต์วันนี้พบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ